ก็เอาเอาเก้าก่อน
โทษนะลูกโทษโทษ
เอาเอาเกาก่อนเอาเอายายยายยาย
เอา
ป้าป้าบอก
เดี๋ยว
ไม่ยายยายไม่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 ประกอบพิธีอะไร
ไม่ประกอบพิธีเหรอ
พวงมาลัยค่ะพี่
เอาพวงมาลัยได้
ได้อ่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอาเด้ออันพิธีกรรมทางศาสนานี่อันขอเชิญดรอิงค่ะ
โอ้ย
ได้ค่ะ
ดรเชิญเลยค่ะ ดรแต่งหน้ามาเมื่อกี้เลยเจ้า
อ่าเลิกค่ะ
พอพอแล้วนะพอ
ไม่ได้เติม
ไอ้ก้อนเป็นตัวแม่เราก็
ต้องมีอย่างห้องเอาอันอันนั้นมาห้องอันอย่างห้อง
จุ่มไหมค่ะ
จุ่มแล้วใส่ถั่วเข้าเออ
น้องน้องน้องเอาปะเกะนั่นเอา
เออ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้น้องน้องอิงเป็นตัวแทนน้องอิงเป็นตัวแทนหลาน
ในเวลาดีถีขึ้นปีใหม่นะเจ้าปีใหม่เมืองบ้านเฮานะคะอ่าลูกๆหลานๆเด็กๆเด็กๆฟังป้านิดนึงลูกพี่นาพี่นาจ๋าฟังป้านิดนึง ลูกๆหลานๆมาวันนี้นะคะ ก็มาขอคารวะนะเจ้ามาแสดงความระลึกถึงบุญคุณที่ลุงป้าน้าอานะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยได้เราได้อ่าเป็นของว่าใหญ่เกิดมาจุ่มกันแล้วเนาะอ่ามันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็อ่าอย่างที่ลูกหลานนะเจ้าอ่าได้ทำกระทำตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจเนี่ย ถ้าทำผิดพลาดไป อาจจะพังพังเผลอไปทำเพื่ออัน พ่อแม่นะเจ้าอ่าอัน
ด่าแต่ว่าแหละนะ
ที่ด่าแต่ว่านี่ขออภัยนะเจ้า ขออโหสิกรรมเพื่อลูกๆหลานๆนะเราทุกอย่างกระทำไปก็ด้วยเจตนาที่ดีนะคะอ่าอ่าก็ขอฮืออันอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้าลุงป้าน้าอาเนี่ยอ่าอภัยฮือเฮานะเจ้าแล้วก็อ่าก็ขอพรในวันปีใหม่ตัวเจ้า
ค่ะ ตัวแทนเนาะ
เจ้า
สาธุ
รับพรรับพรลูกรับพร
เอาแบบนักบวชเนาะ
อาจจะไปยากล้ำหลานมาเข้าไป
ฟังบอกขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอให้เทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ พุทธากับด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งปวง ธรรมานุภาเวนะ ด้วยอำนาจของพระธรรมทั้งปวง สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาสุขีภวันตุเตขอให้กิจกรรมทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกท่านเทอญ
เดี๋ยวนะเจ้าเดี๋ยวนะเจ้า
มอบมอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาอัน เฮาอันอู้เตอเดียวแต่ว่าเฮายิงนกสามตัวนะวางเจ้าขอพรเจ้า อ่ารับพรทางนี้นะคะ
อ่า
เอาชื่อเป็นตัวแทนก่อน
อ่า
หรือเอากับคน
ทีละคนทีละคน
จ้าตัวนะเรื่องในโอกาสปีนี้เป็นปีใหม่นะครับที่พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับได้มาชุมนุมกันณที่นี้เพื่อจะมาแสดงความยินดีในการที่หมู่เฮาที่เป็นญาติพี่น้องกันเนี้ยมีความสามัคคีความรักมีความสามัคคีกันก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเนิ่น
งามทุกภาพเลยเนาะ
ขออวยพรที่พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่ก็ขอให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและกับคนที่เรียนน้องหลานๆที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในการเราเรียนทุกผู้ทุกคนนะครับก็ขอเอาคือบุญบารมีของพระธาตุพระสุเทพบุญบารมีเจ้าพระครูบาศรีวิชัยจงปกปักรักษาทุกคนทุกครอบครัวให้มีความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภตลอดปีและตลอดไปเลย
สา
สาธุ
เจ้าเห็นนกสามตัวลุงเลิศเจ้า ขอปอนเจ้า
ก็ในวันนี้ก็เป็นวันดีวันกิจกรรมเป็นวันที่รวมญาตินะครับทีนี้รวมญาติของเราเนี่ยก็คือมาด้วยจิตใจกันพร้อมใจกันมาเพื่อรักษาประเพณีเพื่อความสามัคคีรักใคร่ในฉันพี่น้องด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะครับในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆคือมีอายุมั่นขวัญยืนประสบแต่ความโชคดีมีชัยพร้อมด้วยอายุวันนะสุขภละนะสัพพิติโยวิยสันตุสัพพะโลโกวิยสันตุมาเตภวะวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะสีลิสนิจังพุทธาปจิตติโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ฮะ
อ่าละเอียดละเอียด
เรียบร้อยแล้ว
นะเดี๋ยวก่อนฟังเตี้ยน้าเพนแล้วก็น้านิพา
โอ้เอาตัวจ้า
เอาตัวจ้าอันเนี้ยตนสำคัญ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่า
ฮะ
เอาไปอีก
อะยัง
ว่านักนักว่านักนัก
มีการเดือนไปก่อนแล้วก็มาสุมาปีใหม่
ปีแล้วแล้วไปเนอะปีใหม่ก็เอาใหม่
ก็
อ่า
เนื่องในโอกาสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้ลูกหลานผู้คน มีความสุขความเจริญที่มาก้าขึ้นร่ำรวยและก็มีความสุขตลอดปีนะเจ้า
สา น้าน้อย
จะไปเดือด จะไปเดือดแม่เนอะ
เปิ้นว่าปีเก่าแล้วก็แล้วไปปีใหม่ว่ากันใหม่
อันนี้น้องลาเนอะ ก่อนให้อย่างไรอันนี้สักกระไดเนอะเออก็คือเนื่องในวาระ
ยืนขึ้นนี่ก้าปะ
เออ คือปีใหม่นี่ลูกหลานก็อ่านั่งยังรักษา ที่ประเพณีอยู่เนาะกับยังวันนี้กลับมาชุมนุมกันด้วยความฮักความคิดถึงทุกคน เอ่อต่อไปเนี่ยก็ทุกคนนะก็ขอคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วไผ่ที่ซื้อหวยเนี่ยมันถูกวันนึงมันจะเอาตะกอให้ถูกวัน จ้า
สา ธุ ใครไม่ได้ซื้อกับทางนี้มีด้วยเจ้า
ขอคือมาตั้งแต่สันกำแพงหนึ่งวันนี้ได้สิบแปดใบนะชื่อนี้
โอ้รายการต่อไปมอบไปแล้ว
อ่ะปี้ใหญ่กะ
ปี้
ปี้ใหญ่กะหมอบ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ปี้ใหญ่กะไปต้อย
ใจใจใจ
เอาพี่ใหญ่นะกะ
คนเฒ่ามอบคือคนแก่เข้าใจ
ถ้าใหญ่กับปี้กันนะ
คนเฒ่าอย่าจะงามขนาดนี้
แน่แน่อันนั้นอันนั้นวาง
อ่า
อ่ามอบระวังค่ะถ่ายภาพถ่ายภาพค่ะ
ภาพหน่อย
ต้อยต้อยต้อยมาอยู่อยู่อยู่
มวลชนสื่อมวลชน
เออ
มามาเลยอยู่กัน
เนี่ยสปอนเซอร์รักอ่ะเข้าใจ
เออ
โอเค ของเราเลิศค่ะ
ขอบคุณแม่ขอบคุณหลาน
ค่ะ
สปอนเซอร์หลัก
ขอบคุณหลานๆทุกคนเนอะ
โอเคเออ ป้าเพน
อ่าได้เป็น
ป้าเพนขอสีเขียวด้วย
ๆเลือกเลย
ใช่พ่อกินสีเขียวแล้ว
เฮ้ย
หญิง
ฮะ
กำลังเขียนจื่อหมาย
เออ หมายตั้งหิ้วมาตะกี้อะ
อันนี้เก็บไว้นู่นเอาของนานิพานานิพาเอาสีอย่างเจ้า
สีเขียว
อ่า เติมหน่อยค่ะลูก
มีเลือก ต้องหมายกันไว้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ลำดับต่อไปทาทาทา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะยังไงยังไง
ชุ่มด้วยกัน
น้องถ่ายไหมก่อนไหมอ่ะ
ไหน
โอ้ไม่เห็น บ่ใจ้ของดำหัวหรอ
แม่
พี่จะรับก่อน
รับก่อนรับก่อนรับก่อน
อ่ะพี่ถ่ายรูปมันไหนๆก็นั่งแล้ว
เออ เหมือนกันเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกันนะ
ก็ต้อง
เออ โอเคมาถ่ายรูปรวมกันก่อนไหม
เออได้
เออ
ได้
โอ้ไม่ใช่แค่ไหน
คุณยายขอพูดหน่อยคุณยายขอพูดหน่อย
ว่า
สวัสดีลูกหลานทุกคนเด้อทั้งพี่ทั้งน้องนะ
หน้าจอนี่ออก
เป็นเวลาห้าปีนะป้าไป
เอายาวพูดเลย
ตรงนี้
ติดแอร์เนาะ
หันบรรยากาศตรงนี้ป้าก็ภูมิใจนะ วัดที่ป้าไปอยู่นี่เป็นวัดที่อยู่อุดรอยู่บนดอยเจ้า อยู่ห่างจากสนามบินร้อยกว่ากิโล ถ้าเดินขึ้นพอมาถึงตรงที่วัดแล้ว ก็จะต้องเดินขึ้นไปสามร้อยกว่าขั้น แต่จะมีทางรถเดินนะคะมีทางรถเดินเป็นวัดที่ใหญ่ครับเป็นวัดวิปัสสนาธุระประจำอุดรธานี ตอนแรกป้าก็บอกรู้จักหรอกว่าวัดนี้เป็นวัดไผ่ที่ไหนไปตาม จี พี เอส ให้เพื่อนไปส่ง แล้วก็ วัดมีสาขาอยู่ประมาณสามสิบวัด มีพระอยู่ประมาณร้อยรูปพระแม่ชีประมาณห้าสิบ ป้าอยู่ก็ สะดวกสบายทุกอย่างวัด ใครจะไปหรือไปปฏิบัติธรรมหรืออย่างต่างๆนะ เพื่อจะบริการมีให้เบิกแม้กระทั่งโทษนะรองเท้าฟองน้ำก็มี แต่ทุกคนก็มีหน้าที่ที่ทำงานทั้งพระทั้งชี และขณะนี้เพื่อนกำลังปฏิบัติกันอยู่ มีพระทางข้างล่างขึ้นไป ประมาณร้อยกว่า และจะมีที่การฟังธรรมเนี่ยทุกวันที่สองวันเสาร์ที่สองของเดือนคนขึ้นประมาณเป็นพัน แต่ถ้ามีงานใหญ่เนี่ยคนขึ้นเป็นหมื่น แล้วป้าลงมานี้ก็ว่าเป็นแต่ว่าเรามีโอกาสทางที่จะลงมาทางนี้นะมาพบกับลูกๆหลานๆทุกคนนะป้าก็ยินดีช่วย มาเห็นความสามัคคีของพวกเราทุกคนเนาะป้าก็ดีใจด้วยเนอะ ยินดีหลายเจ้า
ถ่ายรูปก่อน
แล้วจะแง่ใหญ่ถ่ายรูป
เราจะนั่งกันยังไง
นะนะ
ถ่ายนอกเหรอ
อยู่ตรงนี้เหรอหันหน้าไปทางเนี้ย เนี่ยมันดีแล้วเนี่ย
แสงหรือเปล่าแสงดูแสง
ได้หรอ
ได้ไหม
ปิดมาก
ได้หรอ
แสงแสงบ่มีปัญหาครับ แต่ว่า คนจะแพ็ค
คนมันจะมาจุ่มกันได้หมด
แต่เอาเอา
เอาเป็นรุ่นหมอเอาเป็นรุ่นหมอ
เราต้องเอาหมวดนี้แหละ
มันใจเดียวถ้า ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าสมมุติว่าคนคนใหญ่อยู่ตรงนี้หมด แล้วโอแล้วโอไปไปอยู่ที่ประตูหันไทยได้หรอ
ได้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 
เดี๋ยวเขาแล้วเรานั่งลง
ก็ว่าจะถ่ายถ่ายพโน
เออได้
เดี๋ยวเอา
ถ่ายพโน
เอาเอานี่มา
พี่เอง
เจ้า
เอาตังปูนมาก้อนตังเป๊ะบอ
โต๊ะตรงนี้
อันนี้เอาออก
เอาเอาเอา
เอาไปตรงนู้นดีกว่า
น้องว่า
เนี่ย
ทางนี้ค้อนตังปูนเพราะว่าถ้าโอมันมันถ่ายมาได้มันถอยไปที่ประตูมันก็ยังก็ยังหานะเจ้า
อ่ะเดี๋ยว
เ
จะค่อนหรือว่าจะถ่ายพาโน
จะค่อน
ค่อนไปตรง
อ่าโอเค
เด็กๆลุกค่ะ เด็กๆตัวน้อยลุก
เนี่ยพลาดไปหน่อยไม่ได้เปิดเครื่องเสียง
แม่อ่ะแม่แม่ลุกก่อน แม่ลุกก่อนหมอเอานี่น้องหนีบหมอ
ได้ได้
เอานี่น้องหนีบ
มามาเพชร
เอาเอา
อัน
หนีบ
เอาหนีบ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 มาต้องนี่เออน่ะหนีบหนีบ
ระวังระวังนี่หนีบหนีบหนีบให้
มา
เออ
โอ้โห เยี่ยม
งามที่สุด
เห็นหน้าชัดทุกคน
อันนี้สาระ
โอ้มันจะยาวเลย
โอเอาอะไร